สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับ เล่นเพลงเก่า นะครับ วันนี้มาหลายสไตล์นะครับ มาในเรื่องของการเอาเสียงของคนนี้มาร้องในเพลงอีกเพลงหนึ่ง นะครับ หรือว่าร้องเพลงของคนคนนั้นอยู่แล้ว หรือว่าจะพูดถึงสอนร้องเพลง สอนการใช้เสียงหรือเป็นทริคว่านักร้องคนนี้ร้องอย่างนี้เสียงอย่างนี้แน่นไม่แน่นเหินไม่เหินลอยไม่ลอยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เริ่มจากเพลงแรกเลยครับ เพลงใครไม่เกี่ยวถอยไป ปกติจะเป็นขจรศักดิ์รัตนานิสัยร้องนะครับ แต่ผมจะใช้เสียงของหนุ่มกะลานะครับ คุณลองคิดดูดิครับว่าถ้าหนุ่มกะลาร้องใครไม่เกี่ยวถอยไปแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงก็ ลองดูเลยครับ
ยันฮีน้ำดื่มอารมณ์ดี
ดนตรีปกติเลยนะครับ แต่เปลี่ยนตอนร้องเป็นหนุ่มกะลาแค่นั้นเอง ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป ไม่ใช่เรื่องของใคร คนเก่าที่เคยคบลึกซึ้งซึ่งมีเรื่องคาหัวใจ ใครไม่เกี่ยวอย่าขวางทาง รีบหลบอย่าขวางทาง คนไม่น่าไหนไม่รู้ไม่สนไม่ต้องยุ่งเลยเดี๋ยวพัง ขอเคลียร์กับเธอให้มันชัดเจนให้มันเห็นว่าดำหรือแดงเรื่องอะไรมาทิ้งกัน ไอ้แบบนี้มันต้องคุยกันหน่อย ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป ไปโลกข้างนอกไปซะไป ให้หมดปัญหาพ้นทุกข์พ้นเคราะห์แล้วจะเกี่ยวก็ว่าไป ขอเคลียร์กับเธอให้มันชัดเจนให้มันเห็นว่าดำหรือแดงเรื่องอะไรมาทิ้งกัน ไอ้แบบเนี้ยมันต้องคุยกันหน่อย อย่ามาขวางก็สวยช่วยถอยหน่อย ไอ้อย่างเงี้ยก็ว่ากันแบบตัวตัว ดูใช้วิไลไม่ต้องร้อนตัว ไม่ต้องแลมา เรายังมีใจตรงกันอยู่ไหมแต่เธอนั้นคิดถึงใคร อย่ามาขวางนะกูสวยช่วยถอยหน่อย ไอ้อย่างเงี้ยคงว่ากันแบบตัวตัว กูเฉยๆวิเลยไม่ต้องร้อนตัว ไม่ต้องแลมา ไปโดนข้างนอกไปสักไป ให้หมดปัญหาพ้นทุกข์พ้นเคราะห์แล้วจะเกี่ยวกูว่าไป มันชัดเจนให้มันเห็นว่าดำหรือแดงเรื่องอะไรมาทิ้งกัน ไอ้แบบเนี้ยมันต้องคุยกันหน่อย อย่าทุ่มความสำคัญ จีบคนดีจีบเพียงฉันและเธอ เอาจบแล้วเหรอโอเค